5 4 3 2
นี่ก็รีบจ้ะ
ไม่ยังไม่เสร็จเลยพี่
ชอบหล่นเขา5 4 3 2 5 4 5 5 5อยู่นะ5
กดดัน5 4 3 2มาพร้อมยัง
พร้อมมาแม่
มาพร้อมมาเพราะว่าวันนี้เราได้เจ้าของคนที่เขาเปิดร้านอาหารทั้งสองคนเลย
5
เป็นเอกคนนึงเนี่ยมีสามีเป็น MasterChef และอีกคนนึงเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจที่เป็นแบบว่าลูกชิ้นเคยกินลูกชิ้นเขายัง
เคยนะคะ
แล้วเป็นไงมั่ง
ก็อร่อยค่ะแล้วก็มีรสชาติที่ค่อนข้างดี
อร่อย อีกร้านหนึ่งเจ้าของร้านหมูกระทะที่เคยกินป่ะ
เคยค่ะ
แล้วหมูกระทะเขาเป็นไงมั่ง
ก็รสชาติดีค่ะ อร่อย แล้วก็พาแฟนไปกินหลายรอบละ
ของคุณนี่คือแบบว่าเขาเสิร์ฟมาเป็นสตวงหรือเขาเสิร์ฟมาเป็นกระทง
กระทงกระทง
แล้วปักธูปป่ะ
ปากค่ะ
แล้วคุณกินควันธูปหรือ
กินทูบ
ขอต้อนรับเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านหมูกระทะและเจ้าของลูกชิ้นค่ะร้านลูกชิ้นมาชื่อดังชื่อดังชื่อดัง
ชื่อดังชื่อดังไม่แต่ก่อนอื่นเลยกูอยากรู้ว่าแบบว่าพวกมึงคือเปิดร้านอาหารกันจริงจังมากเลยนะทำกับข้าวเป็นบ้าทำกับข้าวเป็นบ้า
จริงจัง เป็น
ทำอะไรเป็น
โอ้ก็เกือบทุกอย่างนะอย่างเลย
ทุกกยาศาสตร์นะเมื่อก่อนตรงนี้นะ
แล้วมาขนมอะไรมาขนมอีดอก
กล้วยกระยาศาสตร์
ไม่ไหว
โม่แป้งเองป่ะ
แล้วกวนทิ้งสี่หม้ออ่ะ
กะละแม อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวลองดูดิลองดูดิถ้าทำท่าเดี๋ยวใส่ซีจี
เสร็จแล้ว
สามทีแล้ว
ตามที่
เนียนเลย
เนี่ย ของไอเอื้
เอ็มเออทำ
อทำอะไรอร่อย
โหทำอร่อยทุกอย่าง
ไออีนิวมีไหมของมึงเราทายกันแบบว่าเมนู
มีค่ะ
ขออีนิวเนี่ยหรอ
ที่นิวเนี่ยเหรอ
ไม่ส่วนใหญ่อีนิวก็จะทำเป็นสำรับน้องหยอด3 เม็ดผัดถั่วคำหนึ่งข้าวกินนิดเดียวอันนี้อยากรู้เฉยๆนะอาจจะต้องคือเวลาเราตั้งตรง3ทางอ่ะเรารู้จักเขาทุกซอยเลยป่ะที่เขาเดินมาหาเราอ่ะ
รู้จักสิเราต้องบอกเขาก่อน
มึงแบ่งกันยังไงวะ
กินคนเดียว
อ๋อมึงกินคนเดียว
หรอแล้วเพื่อนทำไง
เพื่อนเข้ามานั่งกันแล้วก็ขอส่วนบุญเพื่อนเข้ามานั่งกันแล้วก็ขอส่วนบุญ
อ๋อก็เลยเป็นโอมากาเซ่ เพราะฉะนั้นนะคะต้อนรับนะคะคุณปิงนะคะคุณเอมนะคะกับโต้วาเทยนะคะวันนี้
ค่ะ
topic ของเรานะคะ
3แพร่งหรือ4แพร่ง
หรือห้าแพร่ง
topic ของเราวันนี้คือชอบกินก๋วยเตี๋ยวชอบแบบสายเส้นหรือสายข้าวแกงเลือกมาได้ใจเลยนะหลับตานะหลับตาเราเดินออกมาดีกว่าใครเลือกข้าวแกงก้าวออกมาค่ะ โอเค
กูมีอีโมแล้ว
นอกนั้นเป็นก๋วยเตี๋ยวลืมตาค่ะ นี่แหละ เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะสนุกสนานขนาดไหนไปค่ะ ก่อนที่เราจะไปโต้กันนะคะ อยากจะฟังประสบการณ์ของการที่เราชื่นชอบในส่วนของที่เราชอบกินเนาะอันนี้ฝั่งข้าวแกงเนาะแล้วก็นี่ฝั่งก๋วยเตี๋ยวนะเอาฝั่งอยากฟังฝั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนว่าทำไมถึงชื่นชอบประสบการณ์การกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่าอะ
ค่ะ ข้าวแกง
คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันกินง่ายแล้วก็รู้สึกว่าแบบการได้ซดน้ำการได้
ใช่
texture เรื่องเส้นเรื่องเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนี่รู้สึกว่ามันเข้าถึงมากกว่า
คือแบบว่าลักษณะเส้นก็มี
ใช่ใช่
ให้เลือกมากกว่า แล้วมีอะไรอีกประสบการณ์การกินก๋วยเตี๋ยวของคุณ
หนูรู้สึกว่าทุกวันนี้คือมันมีร้านแบบเยอะมาก เช่นทองสมิธเราสามารถเลือกเส้นได้ประมาณ5เส้น
แป๊บนึงอีนั่นคือทำสวยไปให้ใครดูอ่ะ
มีคนบอกว่ามันตาเขมันเลยพยายามมอง
อ๋อ
ใช
กล้อง
่
ไม่จริงหรอกตาไม่ได้เขหรอก
ไหน
ไหน <laughs> ยังไง
มันมีให้เลือกแบบหลายเส้น วันนี้อยากกินมาม่า วันนี้อยากกินเส้นบุ วันนี้อยากกินเส้นแก้ว วันนี้อยากกินบะหมี่ มันเลือกได้หมด เราก็เลยรู้สึกว่าเราชอบอะไรที่มันสดๆ มันจะได้ส่งสวง
เออ
มันจะมีความสวง
นะประสบการณ์ของคุณนินิวที่กินได้แต่เส้นเพราะว่าปากเท่ารูเข็มนี่คือเป็นยังไงมั่งคะ
อะไรอะไร
นี่ล่ะ
ประสบการณ์การกินของคุณคุณรู้สึกว่ามันพิเศษกว่าการกินข้าวยังไง
มันหากินง่ายแล้วก็หากินได้ทุกเวลาดึกดื่นแล้วก็จะมี่
ใช
ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยค่ะให้เราได้
ใช่คือคุณนินิวบอกตลอดว่าในอย่างภาษาอังกฤษยังมีคำว่า noodle เนื้อใช่ไหมเป็นก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าข้าวแกงภาษาอังกฤษไม่มีนะคะ ความ worldwide มันต่างกันเนาะเพื่อนเนาะ
ไม่ค่อยใช่นะไม่ค่อยใช่นะ
แล้วน้องเพื่อนน้องเนี่ยนะ
เพื่อนเราเพื่อนเนาะ
ของฝั่งเราอะประสบการณ์การกินข้าวแกงเรารู้สึกว่ามันเลิศกว่ายังไง
นี่มีความรู้สึกว่าข้าวแกงมันหลากหลายมากๆเอาพูดตรงๆนะมันกินง่ายอย่างที่เขาบอกแต่มันดูเป็นสิ้นคิดอ่ะ
ใช่ ใช
ถ้ามันเป็นคู่รั่กมันรู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วเต็มที่แล้วก็6-7 เส้นมึงจะกินเส้นอะไรอีกอีดอกเส้นผมหรอเส้นผมหรอก็ไม่ได้ไงแต่ข้าวแกงเนี่ยมันมีทุกภาคเลยเหนือกลางอีสานใต้
ใช่
เราเป็นประเทศอู่ข้าวอู่น้ำและบ้านเราข้าวมีทั้งโอ้โห
ไม่ใช่ประเทศอูเตี๋ยวอีดอก
อีดอก โอ้เตี๋ยวมีที่ไหนใช่ไหมล่ะ
ไม่มี
เราแล้วเสน่ห์ของข้าวราดแกงพริกน้ำปลาน้ำพงน้ำพริกผักเคียง
เยอะไปหมด
อะไรเจมโคตรจะแฟนตาซ
แกงีเขียวหวานต้มยำกับไข่เจียว
ใช
เจียวอะไรอย่างนั้น
อะไรอ่ย่างเงี้ย
โอเคอันนี้คือเป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าความวาไรตี้ของเรามันมีมากกว่าของเขาอาจจะได้ในส่วนของว่าแบบเป็น history เป็นอะไรไปอะไรเงี้ยอ่ะมาฟังข้อดีของการกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยละกันนะแล้วก็ข้อดีของการกินข้าวแกงหน่อยละกันนะว่ามันดีกว่ายังไง อ่ะไปฝั่งนี้ก่อนนะคะไปค่ะ
อย่างความหลากหลายของการกินก๋วยเตี๋ยวนั้นก็คือเส้นที่เราเลือกได้หลากหลายถ้าข้าวแกงก็คือเราจะกินข้าวได้อย่างเดียวแต่อันนี้เราสามารถเลือกเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นบุกเส้นกรุบบางทีกินไปฉันเจอเส้นนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ข้าวแกงอาจจะไม่ได้กินนะคะ
คือจะบอกเลยว่าอย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ยข้อดีเลยนะมันมีครบหมดแล้ว
มีอะไรมั่ง
มีทั้งคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนมีไขมันแล้วก็มีวิตามินด้วย
วิตามินที่ได้มาจากอะไรคะ
นี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ
วิตามินก็อาจจะได้มาจากผักแต่ว่า มันก็จะเป็นอาจจะเป็นผักบุ้ง
ได้ธาตุเหล็กจากเลือด
เลือด
ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะกินต้มยำมีไหม
มี
น้ำตก
แห้งน้ำตกคือเราสามารถเลือกได้หลายอย่างแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถ้าจะพูดถึงอาหารในหมวดก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นที่ popular ในเอเชียหรือ Southeast Asia มันจะเป็นทางญี่ปุ่นเขาก็จะมีราเมง
ราเมง
เกาหลีนี่เป็นอะไร
จะ
จาจังเมีย
อย่างเช่นของอินโดนีเซียมีไหม
มี
เรียกว่าหมี่โก
โกโกวาโกโกวา
อะไรหมี่โกอะไร
โกเล้งโกเล้ง
ถูกต้อง
โกเล้งโกเล้ง
โกเล้งข้อดีของการกินก๋วยเตี๋ยวมันมีอะไรอีก
คือมันทำกันสดๆเลยแล้วก็มันห่างไกลอหิวาตกโรคนึกออกไหม
มันต้มสุก
เพราะมันร้อนเลยอย่างก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือเขาก็ยังขับมาให้หน้าบ้านเลยเราฟังเสียงปุ๊บเราวิ่งออกไปเลยป๊อกป๊อกป๊อกปุ๊บเราวิ่งเลย
วิ่งท่าไหนวิ่งท่าไหนน้ำซุปหกหมดน้ำซุปหกหมด
กูวิ่งไปซื้อแค่อีลิง
อย่างบางคนไม่ชอบกินเส้นเลือกเป็นกินเป็น
เกาเหลา
เกาเหลาต้องกินกับ
ข้าวอีควายขี้ก๊อฟตายก็ต้องมาแดกข้าวแกงกูอยู่ดีเกาเหลา
แต่ก็ต้องวนมาข้าว
กินเกาเหลาเปล่า
ๆใช่ไม่อยากกินเส้นกิน
ลดความอ้วน
ฝั่งนี้มั่งข้อดีของการกินข้าวแกงมีอะไรบ้างไปค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะโภชนาการครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นข้าวก็มีคาร์โบไฮเดรต ผักก็มีวิตามิน เนื้อสัตว์ก็มีโปรตีนครบทุกอย่างเลย
เขาบอกของเขามีน้ำซุปซบร้อนๆของเรามีไหม
มีของเราไม่อยู่แล้ว
ชื่อก็บอกว่าแกง
ข้าวอยู่ดี
คือได้ต้มผัด
ต้มผัดแกงทอด
หอมอร่อยในพริบตา
คือของเราก็คือแบบว่าได้หมดทุกอย่างทุกรสชาติ
อยู่กรุงเทพก็สามารถกินอาหารภาคใต้ได้กินเหนือได้กินอีสานได้ไม่ต้องแบบโอ๊ยดอกก๋วยเตี๋ยวต้มยำอยู่อย่างนั้นทั่ว77จังหวัดไม่น่าเบื่อกว่าเหรอ
ไม่แต่ว่าของเขาเขาก็บอกว่าในข้อดีของเขาเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวหลากหลายกว่าแบบว่าเนื้อไก่ปลานู่นนี่นั่นหมู
ถ้าบอกว่าหลากหลายข้าวแกงหลากหลาย
ข้าวแกง
ข้าวแกงมีหมดเลยตั้งแต่แบบว่าอาหารทะเล เนื้อไก่หมู
อ่ะยกตัวอย่างเมนูไล่กันไปเลยแบบไม่ซ้ำกันในร้านข้าวแกงไป
ผัดพริกแกงไก่
ไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นแล้วไข่ลูกเขยมาเลยลูกมา
ปลาราดพริกมา
ไข่ต้มสามรส
อ๋อน้ำชุบน้ำยำผักพร้อมผักแอม
อะไรอย่างนั้น
แต่ถ้าเป็นสมมติว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวปุ๊บเพิ่มหนึ่ง
เส้นเล็กต้มยำอ่ะ
เส้นเล็กต้มยำ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ
เย็นตาโฟเอ็นบะมันจำ
มันจำมันไม่มีอะไรใหม่
ไอ้อะก็ต้มยำเย็นตาโฟอ่ะเก๋หน่อยโฟยำโฟยำโอ้ยดอกยำ
แห้งน้ำน้ำแห้งแห้งน้ำ
แล้วบอกว่าหลากหลาย
แล้วขอแทรกเรื่องหนึ่งหุ่นของแม่ค้าข้าวแกงกับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยคน
นี่แม่ค้าข้าวแกงแขนเรียว
อ่ะยืน
แล้วลวกอยู่นะ
อ่ะมึงลวกมึงลวกอันนี้ตักข้าวแกงอ่ะอันนี้ตักข้าวแกง
เอาแล้วอะไรจะลูก
น่ะ
เราก็ใส่นี้เลย
แขนไม่เป็นเลยเลยอีนั่นล่วงแต่ปี47อีนั่นล่วงแต่ปี47อีดอกดูแขนดิ
ใครเซ็กซี่สายน ม
อ่ะอันนี้เป็นข้อดีของเรานะข้อดีของเราคุณพร้อมจะไปข้อเสียของข้าวแกงยัง
ยังค่ะ
เพราะว่า
สภาพจิตใจยังไม่ค่อยพอสภาพจิตใจยังไม่ค่อยพอ
อ่ะข้อเสียของการกินข้าวแกงหน่อยละกันนะคะพร้อมแล้วไปค่ะ
อย่างที่บอกคือมาถึงปุ๊บตักได้เลยแสดงว่าต้องทำรอไว้นานแล้ว
แต่ถ้าสมมติว่าขายเช้าต้มแล้วตั้งแต่เที่ยงคืน
ถูก
แล้ววัตถุดิบของเขาต้นทุนสูงมากๆ
สมมติข้าวแกง2อย่างราคาเท่าไหร่
10,000 กว่าบาท
10,000 กว่าบาทก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งราคา
2 บาท 2 บาท
ที่เห็นไหมล่ะ
แต่ความแตกต่าง
คือมันอิ่มได้เลยข้อเสียของเขาคืออะไรอีก
คือฉันจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโภชนาการทางการอาหารเนี่ยอาหารเราควรจะกินภายในไม่เกิน2 ชั่วโมง ถึงจะถูกหลักเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาหรือว่าทำให้เกิดแบคทีเรียในอาหารแบคทีเรียที่ไม่ดีเนี่ยทำให้เราเกิดการท้องเสียได้
ซึ่งกินร้อนๆก็จะดีกว่า
ใช่
เพราะว่าอันนี้เราทำแบบแม่ค้าก็ลวกในหม้อเลยสดๆร้อนๆถูก
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
อย่างหนึ่งคือมันเปิดแค่ตอนเช้ากับตอนกลางวันคือตอนกลางคืนหิวอยากทานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มี
ใครจะไปเลือกกินข้าวแกง
ใช่แล้วบางร้านก็ไกลมากอะไรอย่างเงี้ยใครจะไปกินโอ้
และที่สำคัญที่เขาบอกว่ามีวัตถุดิบเยอะจากการทำอาหารจริงๆก๋วยเตี๋ยวเราก็สามารถประยุกต์ได้ก๋วยเตี๋ยวไข่ก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเส้นปลา
เส้นปลา
เราใส่ผักใส่อะไรได้หมดค่ะแล้วข้อเสียของข้าวแกงอย่างคือแล้วคือดิฉันเป็นคนชอบกินหลายอย่างเวลาที่ไปกินอ่ะบางร้านอ่ะ
มันโซะมารวมกัน
ใช่แกงคั่วหอยขมปนกับต้มจืดอะไรเป็นอะไรไปมั่วไปหมด
และจุดเด่นของแม่ค้าก็คือมีหลายอย่างมากเช่นใส่นมทุกวันนี้คือใส่นมกันเยอะแบบจนคนกินก็ตาลายกันไปหมดผู้ตาลายกันไปหมดผู้ชายก็ไม่ได้อยากกินก๋วยเตี๋ยวหรอกไปดูนม
เราไม่เคยเจอแม่ค้าข้าวแกงเซ็กซี่เนาะ มีไหม
มีแต่แม่ใหญ่แม่ป่า
คือสภาพเยินไปหมดเลยกว่าจะเสร็จแต่ละอย่างทำอะไรออกมา
มึงเซ็กซี่อยู่คนเดียวเลยมึงเซ็กซี่อยู่คนเดียวเลย ลูกค้าบอกให้ใส่นมอีปิงทำงี้ อันนั้นหัวไล่ค่ะอันนั้นหัวไล่ค่ะ
อ่ะอันนี้คือข้อเสียของข้าวแกงเนาะของคุณมามั่งข้อเสียของฝั่งก๋วยเตี๋ยวบ้าง
ค่ะนี่ค่ะรู้สึกว่าบางทีวัตถุดิบที่ใส่มาเนี่ยหมูไก่เลือดผักอะไรเงี้ยมันมีหลายวัตถุดิบแต่บางร้านเลือกที่ใช้แบบหมูยุ่ยมันจะไม่อร่อยมันก็เหม็นแล้วน้ำซุปก็คาวเอาไปลวกหม้อน้ำซุปเอาน้ำซุปคือความคาวมันบางร้านก็เป็นอันดับหนึ่งเลย
เมื่อกี้เขาบอกว่าของฝั่งคุณอาหารจะบูดง่ายเพราะว่าคุณต้องตื่นตี 4มาทำแต่ของเขาว่าสดใหม่กว่าของอันนี้คุณแก้ไงดี
จริงจริงทำเป็นกะทิอ่ะ
เอา
ไม่แต่ว่าร้านเราเนี่ยมันเป็นแบบว่ามีหม้ออุ่นตลอดเวลาไง อีดอก
ไม่แต่ก๋วยเตี๋ยวอะข้อเสียมก็มีซื้อกลับบ้านสั่งเส้นเล็กอีดอกกลับมาได้เลย
ก้อนหนึ่งมาเลยอีดอก
ติดเลย
น้ำซุปแยกจริงแต่ข้างในคือเบียดกันมาเลย
ก็คือของเขาคืออาจจะต้องกินที่ร้านหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะแบบว่าอาจจะเอากลับมาสั่ง
ก๋วยเตี๋ยวกลับบ้านอ่ะน้อยเจ้ามากนะที่จะอร่อยแต่ข้าวแกงกลับบ้านอุ่นได้อร่อยเหมือนเดิม
แต่ของเขาบอกว่าราคาของเขาถูกกว่าของคุณเพราะว่าของคุณถ้าเกิดกิน2อย่างก็เป็นราคาหมื่นกว่าของเขา2 บาทกินได้เลย
โอ้ก็ดูปากอีดอกตัวแค่นั้นจะไปกินอะไรอ่ะ
ไม่แล้ว
อย่างของอีนี่มันบอกว่ามันถูกเพราะว่าอะไรมันได้แค่กลิ่นไง
อ๋อเพราะเขารับ
ก็บอกมันกินได้เยอะคน2 บาทเนี่ยคือคนละ2 บาทนะ4แพ็คมีกี่คนนะ4แพ็คมีกี่คนนะแบ่งกันอีนั้นเอาทูบไปอีนั้นเอากระทงไปเอาอะไรตับเติบไปแห้งเวอร์
ไม่แล้วข้อเสียก๋วยเตี๋ยวอะเวลากินอะเลอะเทอะติดมอม
เสื้อขาวกับเส้นเล็กน้ำตก
ไม่ถูกกันสุดๆ
ไม่ถูกกันสุดๆ
ต้มยำก็ไม่ถูกจังหวะดูดปุ๊บเส้นสะบัดปุ๊บเข้าตาเข้าตา
เข้าตาเข้าตา
ก๋วยเตี๋ยวคือข้อเสียมัน
ใช่เยอะมาก
แล้วบางทีคนทำน้ำซุปไม่อร่อยก็เป็นไง
ก็ไปโทษเขาแล้วก็บอกไม่ได้พอสมมติทำไม่อร่อยก็ไม่ด่าลูกค้า
ว่า
อ่ะแล้วไม่ปรุงดีๆล่ะอ้าวอีสัตว์แล้วมึงไม่ต้มมาดีๆล่ะแล้วมึงไม่ต้มมาดีๆล่ะอย่างนี้
เห็นไหมล่ะ
ใช่
ซึ่งถ้าเป็นข้าวแกง
ข้าวแกงได้หมดเลย
อ่ะสมมติถ้าแม่เขาทำมาไม่อร่อยราดน้ำพริกน้ำปลาพริกเท่าไหร่
ถ้าแม่ถ้วยนี้แม่อร่อยใช่ไหมลองเชิญช่องถัดไปค่ะก็ให้แดกอย่างอื่นไปถ้าบอกไม่อร่อย
อ่ะแต่ว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวปุ๊บบอกไม่อร่อย
ปุ๊บทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยแม่
แล้วปรุงเจ๊งเจ๊งแล้วเจ๊งเลยนะคะ
ถ้าเขาปรุงเจ๊งทำไงไปเดินไปขอน้ำซุปเพิ่มปุ๊บแม่ค้าบอกว่า
5 บาท
5 บาท
เพิ่มหน่อย10 บาทแล้วแม่ค้าหน้าอีกเลย
บางร้านก๋วยเตี๋ยวอะสมมติกูสั่งแห้งใช่ปะกูจะขอน้ำไม่ให้นะคะเขาคิดตังค์เพิ่มนะคะ
นะจ๊ะแต่ข้าวแกงเนี่ยสมมติว่าขอน้ำซุปเพิ่มเนี่ยให้ไข่ดาวเลยให้ไข่ดาวเลย เหมือนเป็นแบบว่าให้มันเพิ่มเข้าไปอีกอ่ะมันบัฟกันตลอดเวลา
โต้ไฟแลบพร้อมไหมพร้อมนะต่อโต้ไฟแลบไปค่ะมา
คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสถิติเนี่ยมีทั้งหมด 643,237 ล้าน หลักเศรษฐศาสตร์อุปสงค์อุปทานนั่นหมายถึงอะไร การที่คนนิยมกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่า อย่างที่เขาบอกว่า
หาได้ง่าย
ใช่มันหาได้ง่าย
ลวกติดกัน
ใช่แล้วคนมันชอบกินเยอะใช่สะดวกสบาย
ที่เห็นว่ามีหลายร้านเพราะมันไม่เจ๊ง
คือคนก็นิยมจะเปิดร้านเพื่อไปกิน
เพราะเขาแค่กินแค่สะดวกแต่ถ้ากินเอาอร่อยก็ต้อง
อร่อยของเรา
มึงกินเอาสะดวกหรือมึงกินเอาอร่อย
แล้วตัดภาพมาที่สถิติของร้านข้าวแกงในประเทศไทยปัจจุบันมีอยู่ทั้งหมดมึงฟังนะ4 ล้าน 4 ล้าน
เจ๊ง
ดู600,000 กว่าล้านกับ4 ล้านใครนิยมกว่ากัน
อันนี้เรื่องนี้ไม่เถียงว่าเจ๊งจริง
เพราะว่า
ขอน้ำซุปได้ไข่ดาวนั่นแหละ
เพราะขอน้ำซุปได้ไข่ดาว
นั่นแหละ
ไม่จะบอกว่าอีร้านข้าวแกงของเราที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่มีเลยเนี่ยคือหลักโภชนาการทั้งหมดความสะอาดอนามัยและการหาซื้อง่ายก๋วยเตี๋ยวนี่ดอกก็จะสั่งปุ๊บอีแม่นั้นยังไม่เปิดรอน้ำซุปก่อนลูกมันยังไม่ร้อนเลยรอผัวเด็ดอันนั้นรออันนี้กว่าจะได้แดกพอดีแดกข้าวแกงอิ่มจบแดกข้าวแกงอิ่มจบ
กูไม่เคยเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวมาพูดว่าไอเด็ดอันนั้นเด็ดอันนี้กูเห็นแต่ร้านข้าวแกงมึงนั่นแหละ
ทำไม
ทำไปด่ากันไปเอาหั่นมาเลยแล้วอ๋อต้มยังไม่เสร็จเลยเอาอันนั้นมาผัดก่อน
ใช่แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวปุ๊บเซ็กซี่ลวกไงลวกรอแป๊บนึงนะคะว้ายเซ็กซี่เซ็กซี่
แล้วของเขามีแบบว่าก๋วยเตี๋ยวโบราณก๋วยเตี๋ยวอะไรข้าวแกงคุณมีข้าวแกงโบราณข้าวแกงไม่โบราณ
ไม่โบราณ
ใช่ไหม
โบราณข้าวแกงปักใต้อย่างเดียว
โบราณไม่ได้อร่อยมากถ้าอร่อยมากเราเก่งจริงไม่ตายค่ะ
มึงมาพูดกับมันได้ยังไง
ทำไม
อยู่มาตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่มีไม่มี
อ่ะถ้าหมุนร้อนๆปุ๊บร้อนเลยเหงื่อแตกๆเลยเหงื่อแตกๆเลยเลือกกิน
ไอติมไอติม
แดกทำไมข้าว
ใช่ไง
แต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสร้างชื่อระดับโลกให้ได้อย่างเป็นผัดไทยหรือผัดซีอิ๊วเนี่ยชาวโลกรู้จักหมดของคุณข้าวแกงมีอะไร
คนต่างประเทศคนต่างชาติรู้จักต้มยำกุ้งพะนุ่งพะแนงติดอันดับก๋วยเตี๋ยวไทยไม่เคยติดอันดับนะคะ
ติด
อะไรติด
ผัดไทยไง
อะไรนะข้าวแกง
ผัดไทยข้าวสารมากูเขาอยากกินกันมากเลยผัดไทย
เคยเห็นลิซ่าถือก๋วยเตี๋ยวขึ้นไปกินบนเวทีไหมล่ะ แต่บิลลี่ถือข้าวเหนียวมะม่วงที่มาของหวานจากร้านกูขึ้นไปกินนะ
นั่นข้าวเหนียวไม่ใช่ข้าวแกงค่ะนี่หลุดประเด็นค่ะ
ข้าว
อะไรเส้น
ถ้างั้นนะ
เส้นก็ทำมาจากข้าว
อ่ะงั้นเราเป็นเพื่อนกันอ่ะงั้นเราเป็นเพื่อนกันจบเนาะ
โอเค
สมมตินะลิซ่าอ่ะมึงเป็นแบบว่า
ลิซ่า
ระดับโลกเลยมึงเป็นระดับโลกฝั่งนี้อ่ะมึงเต้นขายก๋วยเตี๋ยวกับเต้นขายข้าวแกง
รุ่น
ใช่ไหม
อ่ะของมึงไป
เด็ดแบ็คพิงไปนำเด็ดแบ็คพิงไปนำเด็ดแบ็คพิงไปนำเกมเกมเกม
กีตาร์
เกมเกม
กีตาร์
อ้าวก็นี่ไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
I'm a rock star
นู่นเส้นอยู่นู่นนู่นเส้นอยู่นู่น
แอบรักตา
ของมึงข้าวแกงมันจะทำไง
ถือแค่นี้เลยแล้วร่อนแค่นี้พอเพราะว่าของไทยมันเห็นหมดอยู่แล้ว
Kiss me
น่ากินน่ากินน่ากิน
น่า
ให้อ่ะโยนมาไปปุ๊บโยนปุ๊บไข่ดาวแปะมับ
อยากสาดก๋วยเตี๋ยวอยากสาดก๋วยเตี๋ยวจริงๆอะใส่เข้ามาแล้วตอนเนี้ย
ทำท่ายกหม้อใส่ซีจี
ตัวขาวเลยตัวขาวเลย อ่ะเลือกไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าฝั่งไหนมันจะดีกว่ากันนะคะไปให้ผู้เชี่ยวชาญนะคะเขาเป็นคนตัดสินให้เราดีกว่านะคะเชฟกิ๊กจาก Iron Chef Thailand จ้า
สวัสดีครับผมเชฟกิ๊กกมลชอบดีงามนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าในรายการเถียงกันแซ่บสุดๆเลยนะฮะเดี๋ยวเชฟจะสรุปให้ฟังครับจริงๆข้าวแกงผมว่ามันมาจากสำรับของคนไทยสมัยก่อนอะไรเงี้ยแบบที่มันมีอาหารหลายๆอย่างแต่ว่าด้วยยุคสมัยเนาะคนเร่งรีบขึ้นทำอะไรรวดเร็วขึ้นอะไรเงี้ยกินปุ๊บทำงานปั๊บจับสำรับนั่นแหละมาราดข้าวก็กลายเป็นข้าวแกงผมว่าก๋วยเตี๋ยวจริงๆแล้วที่เคยศึกษาดูมันเข้ามาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์นะที่มีโปรตุเกสมีจีนเข้ามาค้าขายกับบ้านเรามันก็นำเส้นเข้ามาไทยก็เอามาประยุกต์เลยครับก็เป็นแบบก๋วยเตี๋ยวแบบไทยๆผัดไทยก็ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวจริงๆแล้วตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันมีมานานแล้วเหมือนบะหมี่กึ่งอะไรอย่างเงี้ยที่เราคุ้นเคยกันมันก็คือก๋วยเตี๋ยวแหละปัจจุบันนี้มันยังมีหลากหลายเลยแบบมีทั้งน้ำตกมีทั้งเย็นตาโฟที่แบบกึ่งสำเร็จรูปนะแล้วก็คนเติมน้ำปุ๊บใส่ผักใส่เนื้อสัตว์ก็กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวได้ละข้าวแกงปัจจุบันนี้มันอาจจะไม่ถึงกับก๋วยเตี๋ยวเนาะแต่ว่ามันมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น retort เนาะที่เป็นข้าวแกงเหมือนกันสามารถเก็บไว้ข้างนอกได้เป็นปีๆนะข้าวกับแกงคือคุณไปอุ่นไมโครเวฟแล้วก็ทานเลยไม่ต้องแช่ตู้เย็นด้วยเขาเป็นนวัตกรรมที่ว่า retort ข้อดีข้อเสียแหละครับจริงๆข้อดีก็ มันจบในถ้วยเดียวอ่ะเราไม่ต้องคิดเยอะอ่ะไปก๋วยเตี๋ยวเรือเราคิดได้เลยว่าแบบเราจะกินน้ำตกหมูหรือว่าเราไปร้านเย็นตาโฟเราก็จะรู้เลยแบบเส้นใหญ่แห้งเย็นตาโฟต้มยำสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก๋วยเตี๋ยวทำไมถึงถูกใจคนหรือเปล่าเพราะว่าคนเราอ่ะมันชอบเค็มเผ็ดเปรี้ยวหวานไม่เหมือนกันอ่ะดังนั้นคุณสามารถ custom หรือว่าปรุงได้ตามใจสั่งเลยดังนั้นอร่อยแน่อยู่ที่มือคุณครับข้อเสียแล้วก็อาจจะด้วยความหลากหลายเนาะข้อจำกัดในเรื่องของร้านก๋วยเตี๋ยวคือเขาจะขายเฉพาะทางอย่างเย็นตาโฟเขาเก่งเขาจะขายเย็นตาโฟอย่างเดียวต้มยำเก่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำอย่างเดียวหรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสนี่ลูกชิ้นปลาอย่างเงี้ยก็จะสังเกตนะครับจะเป็นลูกชิ้นปลาอย่างเดียวข้าวแกงต้องบอกเลยว่าข้อดีคือความหลากหลายมันสามารถแบบรวมความอร่อยทั้งของทอดของผัดได้ในจานเดียวอะไรแต่ข้อเสียคือเดินไปปุ๊บอาหารเยอะเหลือเกินอ่ะบางทีรสชาติรวมกันมันก็แบบกินไม่ได้ก็มีใช่ไหมบางคนใส่เลยข้อเสียหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือข้าวแกงมันมีแค่พริกน้ำปลามันเพิ่มเผ็ดเพิ่มเค็มได้อย่างเดียวเท่านั้นเองถ้าใครไม่ถูกใจรสชาติเลยมันอาจจะแบบเราไม่อร่อยว่ะอะไรเงี้ยเราปรุงเพิ่มเองไม่ได้เลยอาจจะเป็นข้อเสียของข้าวแกงครับสรุปโดยรวมนะครับทุกอาหารมันมีสารอาหารครบทุก5หมู่ขึ้นอยู่กับคุณเลือกกินแบบไหนมากกว่าครับผมอย่างข้าวแกงอ่ะมันมี100อย่างแต่คุณสั่งแต่แกงกะทิอย่างเงี้ยคุณจะได้ผักไหมก็ไม่ได้เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับที่คุณเลือกว่าคุณจะกินแบบไหนครับสำหรับคนทางบ้านที่อยากที่จะเปิดร้านนะครับก็ดูก่อนว่าเราถนัดที่จะทำอะไรไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็ตามทั้งข้าวแกงหรือก๋วยเตี๋ยวหรือว่าจะเป็นอาหารชนิดอื่นเนาะเอาความถนัดที่เราคิดว่าเราถนัดที่สุดอย่าคิดว่าอุ้ยตอนนี้เทรนด์นี้มาอันนู้นมาอันนี้มาอย่าไปตามตามแล้วคุณจะหลงทางแล้วก็คุณจะตกมาตายเอาสิ่งที่คุณถนัดนั่นแหละมาเป็นจุดนำตัวเองแล้วเอาสิ่งที่คุณถนัดน่ะมาเป็นจุดนำคนอื่นและให้คนอื่นตามอาหารของคุณครับ
ขอบคุณเชฟกิ๊กนะคะ
เย้
ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ใครชอบก๋วยเตี๋ยวก็ได้ทานก๋วยเตี๋ยว แต่ละวันของคนไทยมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช
เพราะว่า
่
ตอนเช้าอาจจะอยากกินก๋วยเตี๋ยว ตอนเย็นอาจจะอยากกินข้าวแกง ก็เอาตามที่ตัวเองชอบนะคะ สุดท้ายนะคะขอบคุณนะคะ ปิงแล้วก็เอมมากนะคะมีผลงานอะไรสตูจ็อบอะไรยังไงแบบบักหน่อย
ค่ะ
ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับรายการสตูจ็อบของเรานะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเหมือนเดิมก็คือ ตอนนี้นะคะก็ยังรอคิวของพี่นิวพี่เอมนะคะด้วย
คือตัวเอง standby ตลอดใครคิวยากสุดดีกว่าใครคิวยากสุด
ก็คือแบบว่าอยากทำ
อีปิงจริงบางทีนัด9 โมงอีปิงมาถึง4
ใช่
โมงอีดอกตาโกตากล้องหมดคิวกลับไปกันหมดแล้วใครจะไปถ่ายล่ะ
คือ
เดี๋ยวต้องให้คุณเอมเขาแก้ข่าวหน่อยว่าคุณเป็น introvert ตอนนี้หายยังคะเขาหายยัง
เป็นอยู่ค่ะ
ยังเป็นอยู่ใช่ป่ะ แล้วเขาหายยัง
มึงถามมาสิมึงถามมาสิ
ไม่หายยังคะ
ตอนนี้ยังไม่หายค่ะเป็นอยู่เรื่อยๆ
อยากให้เพื่อนวิเคราะห์หน่อยการเป็นโรคของเขาเป็นไงบ้าง
ไม่หยุดเสือกไม่หยุดเสือกแม้แต่วินาทีเดียวเลยเดี๋ยวออกปั๊บ introvert ในที่นี้คือมันต้องเก็บตัวไม่ยุ่งกับโซเชียลไม่อะไรคือไม่อยากไปไหนทำอะไรใช่ป่ะแต่อีนี่ถือโทรศัพท์แล้วด่ามึงอันนี้รู้ยังอันนั้นรู้ยังอีนี่แหละ introvert
อันนี้คือเป็นโรคที่เราได้สัมผัสได้ว่าเป็นโรค introvert ถูกไหม่
ใช
คุณแก้ตัวอะไรไหมคะว่าเป็นยังเป็นโรคนี้อยู่
จริงๆแล้วไปตรวจแล้วค่ะ
แล้วเป็น
เป็นอินเทอร์เน็ตเป็นอินเทอร์เน็ต
สุดท้ายนะคะอยากให้ทั้ง3ท่านนะคะแต่งกลให้พวกเราหน่อย <laughs> เกี่ยวกับก๋วยเตี๋ยวเรือหรือว่าข้าวกงข้าวแกงลูกชงลูกชิ้นนะคะไล่มาเลยก็ได้ค่ะคุณเป้ยเริ่มก่อนเลยค่ะ
แต่งก่อน
อันข้าวแกงมีมากหลากหลายอย่าง
แกงขี้ข้างก็มีนะเธอจ๋า ห่อหมกฮวกแอบสมองหมูเราก็มาแดกขี้หมา บ้างก็ได้อร่อยดี
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยใส่น้อยๆผงชูรส นะนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะรายการของเรานะคะ
ครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปแล้วใหม่ก่อนใครนะครับ
ตอนสุดท้ายท่าเต้นหน่อยอ่ะ1 2 3
กินข้าวแกงเต้นไม่แรงเข้าเข้าเข้า
แม่มันจะโดนจมูกเกาหลีแม่
อ๋อกำลังจะต้องคอเลยดัด